ครับ สวัสดีครับ ผมช่างฤทธิ์แปลงเบรกวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะเพิ่มสัมประสิทธิ์ความฝืดของจาน แล้วก็ความสวยงามของจาน Disc brake รถยนต์ ได้ยังไง วันนี้ลูกค้าเอาจาน Disc brake มาให้เราทำการเพิ่มสัมประสิทธิ์ความฝืดแล้วก็ความสวยงามของจาน ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นจาน Disc brake ของลูกค้าเป็นจานใหม่นะครับ นี่ครับ เอามาเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ เพิ่มสัมประสิทธิ์ความฝืดกัน แล้วก็ทำให้ความสวยงามของจานเพิ่มขึ้นด้วย
อันนี้จะทำแบบในคลิปเหรอ
ครับด้วยการทำการเจาะรูให้การซ้อร่อง ให้เกิดสัมประสิทธิ์ความฝืดนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับจาน ครับ หลังจากเรียบร้อยแล้ว จานก็จะมีลักษณะแบบนี้ สวยงามเพิ่มสัมประสิทธิ์ความฝืดให้กับจานได้ครับ รับรองเบรกดีขึ้นแน่นอน